สวัสดีครับนี่ผม TKBKung นะครับ นี่เกม Minecraft กับ Minecraft เอาชีวิตรอดโลกมังกรแต่ก็ไม่ได้โลกมังกรสักทีเดียวนะในครั้งนี้ เพราะเราจะมาเอาชีวิตฆ่าซอมบี้กันต่อ เดี๋ยวอะไรไงอะไรไงโจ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  เต็ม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  บึมบึม อ้าอ้า very well เลย very well เลยขอเวลาไปเตรียมของก่อนสิจะเช้าแล้วแน่ๆเลย เอาบล็อกมาข้าไม่อยู่ตรงนั้นหรอกเพื่อน ข้าจะอยู่ตรงนี้ต่างหากแล้ว เอานี่แหละ เช้าเลยคนแล้วนะซอมบี้เข้ามายิงมัน ยิงมัน ยิงมัน ตัวที่หัวใครคนนั้นเป็นผู้ถูกเลือกหาไอ้ตัวนั้นน่ะผู้ถูกเลือก และเราด้วย Oh no, oh no, no, oh oh no. โอ้วันนี้มองเห็นยากเอาโล่ออกก่อนอย่าเข้ามา เฮ้เฮ้เฮ้งำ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 โอ้โหดูมันสิซอมบี้เกิดเยอะมาก ล่อมาตรงนี้ เยอะๆอ้าอ้าอ้ามันจะโชว์เทพ ไอ้ซอมบี้เด็ก หนึ่งสองสาม ซอมบี้เงงๆยังก็สู้มนุษย์ไม่ได้หรอก ฮ่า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  อ่ะ อ่ะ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 ใช่แล้ว อย่าเผลอปล่อยชิปเด็ดขาดถ้าคุณเผลอโอ้ตายแล้วไง บล็อกหมดทุกคน บล็อกหมดเพราะฉะนั้นเราต้องเสี่ยงตายไปขุดบล็อก โอ้ my god จะทำอะไรข้าไม่ได้หรอกซอมบี้ <laughs> ซอมบี้ คิดว่าจะทำอะไรข้าได้ <laughs> ข้ามีพื้นที่แล้ว ข้าไม่เป็นไรแล้ว โอเคทุกคน เราว่านะซอมบี้มันน่าจะน้อยเกินไปไหนเพราะฉะนั้น โอเค ปึ๊บปึ๊บ ซอมบี้มันเกิดน้อยไปหน่อยนะ โทษที เพราะฉะนั้นซอมบี้ข้าจะเรียกฝูงซอมบี้ออกมาหนึ่งฝูง แล้วจะดูว่าเราจะรอดได้หรือเปล่า ฝูงใหญ่ๆเลยกัน โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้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  my god โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ยบอบบี้ ฉันให้แกเกิดโอ้ตายแล้วไงซอมฝูงซอมบี้ฝูงหนึ่งมันอยู่ในนี้เอามันออกไป ไปเลยจัดการจัดการจัดการเสกซอมบี้มาเยอะ เยอะเยอะเยอะอีก โอ้ โอ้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  โอเคประมาณนี้แหละ ถึงเวลาแล้ว ทำไมซอมบี้มันช้ามากเลย ให้ซอมบี้ เรารู้สึกว่าเราเสกซอมบี้มาเยอะเกินไป เชื่อแล้วก็จะจบเรื่องนี้ได้เราเอง ได้ เข้ามา เข้ามาเข้ามาฉันตัวเร็วฉันเร็วฉันเร็ว มา จัดจัดซอมบี้ออกไปซะ ไปแล้วไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ลาก่อยพวกซอมบี้ จะขุดบล็อกสามบล็อกก่อน บล็อกเด้งเข้าตัวช้ามากเลยทุกคน ฉันในครั้งนี้ เราก็จะต้องรอด พร้อมนะทีขีด แล้วก็ เราจะ เกิด ครับพี่มิหาร ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ <laughs> ตายหมดแล้ว เรียบร้อย ด้วยพลังของเทพเจ้ายังไงก็ไม่มีอะไรสู้เขาได้อยู่ดี เทพเจ้า ข้าเทพเจ้า ฮะ ถ้าข้าไม่ใช่เทพเจ้าแล้วใครจะเป็นน่ะ ใช่ไหม โอ้ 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 no oh no oh no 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 oh no อย่าว่ายน้ำบนบกเหรอ สกิลว่ายน้ำบนบก สกิลที่น่าเกลียดน่ากลัวสองตัวห้า bird โอเค เก็บของไปเรื่อยแล้วกัน ของเราหายไปอย่างเยอะเลยนี่ ซอมบี้ตายหมดเลยนี่ ทำยังไงดีนี่ ของเราอยู่ข้างบนนี่ จัดการมันให้ได้เลย โอ้โห การทับคิวตัวเอง ความคิดที่ยอดเยี่ยมมากเลย เห็นพลังเทพเจ้าของข้าหรือยัง เมื่อกี้ฉันทับคิว แอด อี ปุ๊บตายหมดเลย ถ้ามีตัวอะไรอยู่ใกล้ๆข้าก็แค่ทับ คิว แอด อี พวกมันก็ตายหมดแล้ว ง่ายๆ ของกล้วยกล้วย แต่พวกนี้ก็ยังอยู่ ดูเศษซากของมันนี่สิ เรากลับบ้านไปนอนดีกว่า แค่กลับบ้านไปนอน ฟัด ไปนอน ฮ่า บ้านอันแสนหรูหราของข้า ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วเราก็นอน เอา นอน ใช่ นอน โอเค ทุกคนงั้นเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครมาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ บาย